ในโลกที่ทุกคนพยายามทำให้ตัวเองดูดี สวยขึ้น ศาสนาอิสลามกลับเตือนให้เราศรัทธาลึกขึ้น เพราะอัลลอฮ์ไม่ได้มองที่รูปลักษณ์ แต่พระองค์มองที่หัวใจและการกระทำของเรา ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮ์จะไม่ทรงมองรูปร่างหรือทรัพย์สินของพวกท่าน แต่พระองค์จะมองไปยังหัวใจและการงานของพวกท่าน นี่คือความงามในสายตาของอัลลอฮ์ ไม่ต้องใช้เครื่องสำอางราคาแพง ไม่ต้องแต่งหน้าให้เหมือนใคร เพียงแค่รักษาหัวใจให้สะอาดและเจตนาที่บริสุทธิ์ ความงามของผู้หญิงในอิสลามไม่อยู่ที่ใบหน้า แต่อยู่ที่อัคลาสหรือมารยาท หญิงที่ยิ้มด้วยความเมตตา ให้อภัยแม้ถูกทำร้าย และวางความอ่อนโยนไว้ในทุกคำพูด เธอก็คือความงามที่อัลลอฮ์ทรงชมชอบ อัลลอฮ์ตรัสไว้ว่า แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธา และการกระทำความดี พวกเขาจะได้รับสวนสวรรค์เป็นที่พักอาศัย หญิงที่อัลลอฮ์รักไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามมากมาย แต่เธอจะมีฟิรอซะห์แสงสว่างในหัวใจ ที่เปล่งออกมาด้วยความศรัทธาและการวางใจในพระองค์ ผู้หญิงที่ศรัทธารู้ว่าความสวยมีวันจาง แต่ความดีไม่มีวันหมดอายุ เธอจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะรู้ว่าทุกบทบาทในชีวิตมีคุณค่าในสายตาของอัลลอฮ์ แม่ที่เสียสละ ภรรยาที่อดทน หญิงสาวที่ยืนหยัดในศาสนา ทุกคนล้วนสวยในแบบที่อัลลอฮ์ทรงเห็น ความงามที่แท้จริงไม่ต้องให้ใครมองเห็น เพราะบางครั้งความสวยที่สุดคือหัวใจที่ยังคงกล่าวว่า อัลฮัมดุลิลละห์ แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด และความงามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือรอยยิ้มของผู้หญิงที่ยังมีศรัทธา แม้โลกจะพยายามให้เธอหมดหวัง ผู้หญิงที่อัลลอฮ์รักไม่ใช่คนที่โลกปรบมือให้ แต่คือคนที่ฟากฟ้าส่งดุอาให้เธออย่างเงียบๆ อินชาอัลลอฮ์